ตอนแรกผมคิดว่ามันเป็นออฟฟิศครับ ไม่รู้มาก่อนเลย พอเข้ามายิ่งสงสัยหนักเลยครับ ว่าเขาสร้างบ้านไว้ในอาคารทำไม
ยังไม่ทันจะถามเลยเลยค่ะ นี่
ผมเพิ่งรู้ว่ามันเป็นบ้านตัวอย่างที่โชว์เทคโนโลยีครับหนึ่งในสี่หลังนั้นมีบ้านหลังหนึ่งที่เป็นบ้านกันเสียงครับ ซึ่งกันได้ทั้งเสียงออก แล้วก็เสียงเข้า นวัตกรรมนี้มัน
ล้ำมากเลย บ้านใหม่ ผมไม่เคยเจออะไรแบบนี้นะ มันเหมือนกับเดินอยู่ใน Museum of Science ทั้งเรื่องของการใช้ Space เรื่องของ Innovative Product รวมถึงความปลอดภัย ผมว่ามันเหมาะกับคนที่มองไปข้างหน้า
และคนที่มองกลับไปข้างหลัง
อ้าว
อยากให้ป้าอยู่ในบ้านที่ปลอดภัยอ่ะ
นะ
โอเค
ออกกำลังกายเยี่ยมเลย
บ้านเย็น ชอบ
ไปยังอ่ะ
ไปก่อน
งั้นเดี๋ยวป้าขึ้นข้างบนก่อนนะ
ได้ ตามไปนะ
ก่อนหน้านี้เคยมาทีหนึ่ง แต่ของไม่เยอะขนาดนี้เลยนะคุณเชื่อไหมผมใช้เวลาเป็นชั่วโมงเดินบนชั้นนี้กระเบื้องทุกรุ่น สุขภัณฑ์ทุกแบบ ที่อื่นน่ะ
ไม่มีแบบนี้นะจะมีที่ไหนให้เราได้ลองใช้สุขภัณฑ์ได้จริงๆแต่ละห้องก็แต่ละแบบ สุดจริงๆ
ชั้นบนสุดแต่จินตนาการไม่สิ้นสุด คุณรู้ไหมหลังคาเนี่ยไม่ได้มาเป็นชิ้น มาเป็นแผงเลยจะขึ้นแปลนสร้างตีบ
เห็นภาพเลยครับ รู้ป่ะที่นี่เขามีสถาปนิกรับปรึกษาฟรีทุกเรื่องเลยนะแจ๋วมากเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่อง
ซ่อม
ครับ
สร้าง
อ่าแล้วก็
ป้องกัน หรือจะเรื่องกฎหมายก็ได้นะครับ
ทุกเรื่องเลยเหรอครับ
ทุกเรื่องเลยครับเรารับปรึกษาฟรีด้วยนะครับ
โอ้โห
ง่ายกว่า search เองอีกนะคะเนี่ย
แล้วตรงนี้จะจอดรถได้กี่คัน